นะคะ โอ้โห เยอะมากนะคะ สวยๆ ทั้งนั้นนะคะ
ปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมาจงแผ่เมตตาบารมีประทานพรอันประเสริฐให้กับลูกหลานที่มาขอพรในวันนี้ ประสบความสำเร็จโชคลาภวาสนาบารมีแผ่ไพศาลการงานเจริญรุ่งเรือง
นำมาแต่สิ่งดี ก้มลงกราบเอาบารมี หลวงปู่มหาศิลา ตั้งนะโมขึ้นมา โอนะโม วิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา ย่อคาถาหลวงปู่ขึ้นภาวนา พลิกชะตาให้โลกที ราหูสุริยัน จันทังปโมจโส เปิดโลกเปิดตาราหูผู้ปิดอยู่ให้เห็นแจ้ง ให้แสงธรรมพระอุปคุตนำส่อง อย่าได้เศร้าหมองหุ่งเฮืองทุกข์ภัยบ่ยาก พระวชิระโสภณนายา เบิ่งแยงลูกหลานแน่เด้อหลวงปู่ สาธุครับ สาธุปู่ศรีสุโธย่าศรี ขอบพระคุณ
ต้นมะเดื่อยักษ์ค่ะ ใหญ่จริงๆ เนาะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ค่ะ แรกๆเนาะอันนี้นะ
นะโมพุท้โธ
โอ ร่มเย็นมาก FC เข้ามาเย็น
สีสุโธ วิสุทธิโท
ขนลุกเลยตอน
ปทุมมานาโค
กราบ พ่อปู่
วิสุทธิโท
ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา
โต เจมะ
ขอพร
ทุติยัมปิ ตัสสะ สา
สูงจริงๆสูงโปร่ง
นา สุโธ อหังคันธนา นาคาโต สีสุโธ วิสุทธิโท ปทุมมานาโค
ใส ใส วันนี้นะคะก็ได้ มาตักน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไปไว้บูชาเป็น สิริมงคลนะคะสำหรับ เรามาวันนี้ก็ขอพรนะคะ สิ่งใดที่ประเสริฐนะคะ ขอให้ ข้าพเจ้าและเพื่อนๆจงสำเร็จนะคะที่ขอพรเอาไว้นะคะ ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงประทานพรให้สาธุสาธุ น้ำใสมากนะคะ
อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภ เฮงเฮงรวยรวยปังปัง อายุมั่นขวัญยืน จ้ะ
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง สำคัญที่สุด
ขอบคุณนะคะ FC นะคะ นี่เราก็จะเดินรอบๆไปเรื่อยๆนะคะ จนสุดท้ายนะคะ ขอบคุณ ถ้าใครที่ยังไม่เคยมานะคะ ก็ลองมากราบไหว้สักการะนะคะ มีพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะคะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปนะคะ